ครับผม ยายกับหลาน ได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวตลาด กับแก้สกลนครพี่น้องเลย มาเบิ่งพ่อค้าแม่ค้าขายปูขายปลาแผงทางนี้เพิ่นขายเครื่องขายของ ขายปลาครับ โซนขายปลาครับ โซนนี้ขายปลา ตลาดกับแก้สกลนครพี่น้อง มาเบิ่งผู้สาวญ้อขายปลาเด้อขายอาหารนะพี่น้องเด้อ สาวญ้อสกลนคร เป็นไงพี่น้องสาวสวยบ่ ได้โอกาสพี่น้องได้โอกาสมีโอกาส ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งว่าตลาดกับแก้สกลนครเฮา เป็นแนวใด เป็นตามาเที่ยวบ่ ใครยังบ่เคยมาเที่ยว อยากมาเที่ยว หรือมาบ่ถึกทางกะ ให้ผมพามาได้เด้อครับเด้อ ขายดีๆขายดีๆ สาวญ้อบ่าวญ้อสกลนครขายของพี่น้อง อ้าวยายกับหลานเข้าตลาดเสื้อผ้าแล้ว ยายกับหลานมาเข้าตลาดเสื้อผ้ามาดูอะไรของเล่น เอาดูของเล่นมาดูของเล่น อยากได้ของเล่นแล้ว
เอารองเท้าไหม เท้าแบบ นี้ กี่บาท
อยากได้ของเล่นรองเท้าไม่เอา เอาของเล่นเดี๋ยวไปหาซื้อของเล่นปะ มาเจอกันอีกแล้วทางนี้ โอ้ยายได้ต้นไม้ ยายได้ต้นไม้ไปปลูก ครับผมประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้ตลาดกับแก้สกลนครเฮาก็ได้พ่อค้าแม่ค้าซื้อขนมไปกินบ่ กรุงศรีวิไลขายของทั้งหลายเนาะกรุงศรีวิไลเนาะ แม่ค้าขายของพร้อมกินข้าวพร้อม <laughs> เอาแซ่บครับผมแซ่บแซ่บ แม่ค้าขาย เรียกอะไรเนี่ย
แล้ว
มันย่างบ่อ้อมหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะอย่างมันหลายมันกว้างเลยพี่น้องเอ้ยตลาดกับแก้สกลนครมันกว้าง ย่างบ่อ้อม ไป ไปไปพ้นเลยพ้นละ เดินทาง คุณยายขายขนม ซื้อขนมซอยคุณยายด้วยเนี่ยจักห่อเท่าไหร่ยาย เอาจักห่อนะ
แม่นเขา
ซื้อขนมซอยยายก่อน
หวานแน่มันแน่
หวานแน่เข้มแน่บ่ยาย
พวกจะบาท 50ได้ละห้า 35พวงละ10เป็นติ
เอาซอยยายอันนึง
อันละ10นี่ อันละ10บ่ได้ฮอดกำไรค่ะ
ซื้อไปกิน ซื้อไปกินซื้อซอยยายอันนึง
เสียค่านวดให้ได้บาทเนี่ยว่ะ
ย่างฮอดบันต้องโขกว่าแม่ บ่อยาก เอา
ไทยซื้อเพิ่นก็อยากลีลาขนาดนั้นพี่น้องไทยซื้อลีลาขนาดเลย เดินทางยายกับหลานเดินทาง
สรุปแล้วจะขายออกจากมันคะไม่เอาค่ะไม่เอา
ยายกับหลานเดินทาง ระวังรถนะยายหลานนะ ไปเลย ไปเลยไปเลย
มันไม่ได้เอากล่องแว่นไปหรอ มันต้องไม่เอากล่องแว่นไปมันถอดแว่น
ครับผมมาทางนี้ทางออกทางนอกพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเงียบๆจักหน่อย ก็เลยพาพี่พน้องย่างไปซ้ายบัตรย่างไปเต็กพี่น้อง
ลบขึ้นปะ
มันจะไปทางไหนตัวนี้
จักเดียว
ไปอ้อมออกพี่ได้ละมั้ง เอออ้อมได้อยู่ที่ ระวังรถนะ ระวังรถระวังรถ หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย ตาแก่ใบตอง ตาแก่ใบตอง